สวัสดีค่ะ ออโรราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมนะคะ เป็นธาตุไฟนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ตกใจเลยนะคะ เปิดมา โอ้โหเป็น Devil เลย อย่าตกใจไป คนเราเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีอารมณ์โกรธ อารมณ์แบบไม่พอใจ หรือว่าอารมณ์การทะเลาะ มีปากมีเสียง หรือว่าสามีของตัวเองเนี่ย อาจจะไปหลงสิ่งที่มันยั่วยวนหัวใจก็ได้ หรือในขณะนี้นะคะ ตอนนี้ชาวราศีธนูเองก็ต้องระวังตัวเช่นกันนะคะ เพราะว่า Devil มันขึ้น ตัว Devil น่ะมันคือกิเลสตัณหา คือราคะต่างๆ ในเนี่ยมันคือไฟที่ร้อนแรงเผาร่างกาย คือเขาจะต้องกินให้ได้ เขาจะต้องเอาให้ได้ ที่อยู่เบื้องหน้าเห็นไหม มันร้อนแรง เขาก็เห็นมันเป็นทอง แต่จริงๆเราจะเห็นมันเป็นแสงไฟที่มันเป็นโชติโชนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำนะคะ ชาวราศีธนูค่ะ ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีผู้ชายคนไหนนะคะ เข้ามาใกล้ๆตัว หรือผู้หญิงคนไหนมาใกล้ๆตัว ให้หนีห่างๆหน่อย หรือว่าตัวเราเองอาจจะมีอารมณ์รุนแรงหรือเพิ่มมากขึ้นก็ได้ ก็ให้ drop อารมณ์ ถ้าอารมณ์ตัวเราเองไม่เป็นไร เพราะมันมีทางแก้อยู่ไงคะ หลีกหนีให้ไกลๆนะคะ อย่าไปอยู่ใกล้ใครต้องขอเตือนไว้ก่อน เพราะตัว Devil ขึ้นมาแบบนี้เราเลยต้องบอกนิดนึงไปสลับกันเอาเองนะคะ เราจะจะไม่พูดสลับไปสลับมา เพราะว่าเดี๋ยวคนฟังจะงงคุณเอาไปสลับกันเอาเอง เพราะว่าตัวนี้มันขึ้น Devil เพราะจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้ที่มีกิเลสตัณหาเหมือนกันหมด แต่ให้ระวังไว้หน่อย ระวังคุณไสยมนต์ดำสักนิด ระวังจิตที่ไม่ปกติจะมีมากเป็นพิเศษ เพราะมันมีสามดาบขึ้นไงคะ ตัวสามดาบขึ้นในอนาคตอันใกล้ วันนี้คุณอาจจะเจอแค่ความต้องการสูง หรือว่าความโลภความละโมบ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่รู้จักพอนะคะ เพราะว่าไอ้ตัว Devil เนี่ยมันเป็นตัวของการหมกมุ่น ลุ่มหลงจดจ่อประสบการณ์แปลกใหม่ที่ไม่เป็นปกตินะคะ อีกอย่างนึงก็คือไฟร้อนแรงแห่งร่างกายแห่งตัณหาราคะได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ชาวราศีธนูอาจจะร้อนแรง ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยเขาได้สี่ถ้วย สี่ถ้วยเนี่ยมันเป็นเวลาแห่งการรอคอย รู้สึกเหนื่อยและเบื่อหน่าย แบบเซ็งอ่ะ เขาเขาคงรอคอยอ่ะนะ รอคอยอะไรสักอย่าง รอคอยน้ำใจ รอคอยสิ่งที่มันกำลังจะมาถึง หรือรอคอยคนที่เขารัก หรือรอคอย สิ่งที่เขาปรารถนานะมันเป็นการรอคอยนะคะเป็นการรอคอยและเป็นการเหนื่อยเหนื่อยหน่ายกับการที่ต้องรอต้องจ้องต้องมองต้องนั่งอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ไปทำอะไรสักทีทำไมฉันจะต้องมานั่งรอคอยแบบนี้ด้วยนะเขาก็จะคิดของเขาไปอะนะคะในเรื่องของตัวสี่ถ้วยเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการรอคอยเป็นการเลือกอะรอคอยด้วยเลือกด้วยว่ามันใช่ไหมใช่เวลานั้นใช่เวลานี้อย่างคุณคิดนะคะรอคอยอย่างคุณคิดแล้วก็เลือกอย่างคุณคิดว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนดีนะเราจะทำอะไรดีนะหรือว่าเราเป็นอย่างนั้นหรือว่าเราเป็นอย่างนี้หรือว่าคืออยู่กับการคิดและอยู่กับการเลือกนะคะในตัวสี่ถ้วยต่อไปนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดคุณได้หกเหรียญนะคะก็เรียกว่าหกล้อทองคำเพราะว่าในนี้คุณจะเห็นเป็นเหรียญทองคำให้คุณเนี่ยแบ่งปันแล้วก็ทำบุญให้แก่เด็กที่เขายากจนเด็กที่เขาขาดของที่เรามีอยู่นะคะเอาของที่เรามีอยู่แล้วก็แบ่งปันออกไปให้กับเด็กที่ยากไร้เด็กที่ยากจนเด็กที่เขาไม่มีอะค่ะขาดแคลนอะคุณก็ให้เขาไปจากของที่เรามีอยู่นะคะสละออกนะไม่ต้องไปหาซื้อนะคะเอาจากของที่เรามีอยู่และสละออกมันหมายถึงว่าการเหมือนกับ สะเดาะเคราะห์ตัวเองอะนะคะของอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันมากสำหรับเราเราก็แบ่งปันให้กับเด็กๆยากไร้อะนะคะตรงไหนก็แล้วแต่ที่คุณสะดวกนะคะคุณก็เอาไปทำบุญทำทานเพราะว่าได้หกเหรียญให้คุณทำบุญในส่วนที่คุณมีอยู่สมมติคุณจะมีเสื้อผ้าเป็นของตัวคุณเองคุณก็เอาเสื้อผ้าของคุณเนี่ยแหละไปบริจาคคุณมีสตางค์คุณก็เอาสตางค์ที่คุณหาได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยไปบริจาคให้กับเด็กๆหรือง่ายๆนะคะสามเณรที่เขาเรียนเรียนทำกันตามวัดต่างๆนะก็ลองไปเช็คดูเอาเราก็ไปบริจาคแบบนี้ก็ได้เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และต่อบุญของเราเองนะคะโดยที่เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรต่อไปนะคะได้สามดาบจะเกิดเหตุการณ์การมีรักสามเศร้าเราสามคนอีกเช่นกันจะเป็นการงานหรือปัญหาก็ได้หมดนะคะแต่ในนี้มันเป็นเรื่องของความรักออร่าก็เลยตีให้เรื่องของความรักว่าอาจจะมีการแย่งชิงหักสวาทกันขึ้นมาต่อไปนะคะบทสรุปแต่ละช็อตที่คุณเจอมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น The Devil หรือว่าจะเป็นสี่ถ้วยหรือว่าจะเป็นการทำบุญหรือว่าจะเป็นสามดาบก็แล้วแต่บทสรุปนี่สิคะสำคัญมากๆก็คือบอกว่าถ้าวันหนึ่งนะฉันมันจะต้องเสียของพวกนี้ไปฉันก็จะยอมเสียเพราะฉันขออยู่สวยๆอยู่รวยๆดูแพงไม่สนใจใครทางนั้นเขาว่าอย่างนี้นะแล้วฉันจะอยู่ของฉันแบบนี้ไม่สนใจใครทางนั้นพระราชินีถือถ้วยอันนี้ Queen of Cup เนี่ยสวยจริงๆออร่ายังชอบเลยว่าเออเขาสวยมากเลยเนาะเพราะเขาอยู่อย่างเลิศเชิดหยิ่งเลยนะคะเห็นไหมคะดูท่านั่งซะก่อนเห็นไหมมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ฐานของเขาสิคะมันมั่นคงเห็นไหมคะคือมันจะเป็นหิมะก็จริงอะเมื่อมันละลายก็ไม่ใช่น้ำอะมันก็เป็นพื้นหญ้าสีเขียวเพราะว่าต้นไม้ที่มันอยู่ข้างหลังเขาไงถึงมันจะมีหิมะก็หมายถึงว่าฉันเย็นชากับสิ่งที่มันจะบังเกิดขึ้นกับฉันละฉันไม่สนใจเพราะฉะนั้นเธออยากจะไปไหนเธอไปเธอเชิญออกไปจากชีวิตฉันเลยอย่างเงี้ยค่ะคือเราทำใจได้แล้วไงเราไม่มานั่งสนใจเพราะใน energy ไพ่ของราศีธนูอันเนี้ย ที่ออร่ารับได้คืออยากไปไหนก็เชิญไปเลยฉันไม่สนใจหรอกเนี่ยค่ะมันมันรับแบบนี้เลยว่าไม่สนอยากจะไปไหนไปฉันสวยเลือกได้ฉันเชิดฉันหยิ่งไม่แคร์จริงๆบอกตรงเลยว่าไม่แคร์เพราะฉันสวยเลือกได้ฉันสวยอยู่ได้ฉันสวยแบบ ฉัน perfect อะเธอเข้าใจนะคำว่า perfect เพราะฉะนั้นสิ่งที่ perfect แล้วมันไม่สามารถที่จะอยู่กันได้ก็เชิญทางใครทางมันโอ้โหเราเจอผู้หญิงแมนเขาอีกคนนึงแล้วนะคะไม่สนใจเลยอะว่าใครจะคิดยังไงฉันไม่สนใจเธอไปเลยทนมามากแล้วพอทัทีจบกันทีแค่นี้แหละนะเออว่าไปเลยแค่นั้นแหละคิดมากทำไมใช่ไหมแต่สำคัญนะคะคุณมีลูกหรือเปล่าต้องถามอย่างนี้ก่อนถ้าเราทนในระดับหนึ่งนะคะแล้วเรามีลูกมีเต้าแล้วเรายังทนกันได้เราก็ต้องทนต่อไปนะคะเพื่อลูกเราแต่ถ้าบอกออร่าว่าออร่าไม่ฉันไม่ทนเพราะว่าฉันเลี้ยงลูกของฉันเองได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งใส่ใจกับไอ้ความเจ้าชู้หรือว่าไอ้คนหลายใจฉันกลัวเป็นโรคอย่างเงี้ยคุณก็ตามใจคุณเลยค่ะออร่าไม่ชี้แนะว่าควรทำเช่นไรนะคะก็ลองไประวังกันเอาดูถ้ามีเกณฑ์ที่ออร่าพูดมาก็ลองไปล้อมกรอบกันดูแต่ถ้าคนไหนไม่ล้อมกรอบก็ปล่อยไปก็อันนั้นก็สบายใจไปนะคะมันแล้วแต่นะคะอันนี้ต้องบอกว่ามันแล้วแต่คนคนนั้นออร่าต้องกราบขอบพระคุณดวงของชาวราศีธนูท่านนี้เป็นอย่างสูงเลยนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ